พี่น้อง อุ้ย ถึงขาถึงดอกครับป๊าด ป๊าดพี่น้องอุ้ย อื้อหือ ป๊าดพี่น้อง อุ้ย แต่ ดอกบักใหญ่ครับผม โอ้ มาเล็มเอากระไดกัน ครับอีกดอกหนึ่งครับ แน่นดีขนาดครับ มันแต่เฮ็ดเผิงได้เหมือนนี้เนาะเฮ็ดละโงกกระไดบ่ทันหลายอยู่ อ้าวพี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาอยู่กับเฮาคือเก่าแล้วครับสองคนคือเก่าครับมื้อนี้ พามาหาเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ป่าบันบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม พามาหาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
พามาหาเห็ดผึ้งข้าวดงเนาะจ้ะได้ข่าวว่าเพิ่นได้เมือเนาะเมื่อวานนี้
แม่นครับผมหาเลาะเบิ่งน้ำกันครับว่าสิได้บ่ครับก็เลาะไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องมามื้อนี้ฝนตกห่ำอีกเนาะ ไปครับพี่น้องไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้บ่ครับไปกันเลยครับ ครับพี่น้องดอกแรกแหกมัน เห็ดผึ้งข้าวดงครับ ออกใหม่ครับผม นี่ โอ้ย พายุเขาครับพี่น้อง เห็ดก็กำลังออกบานนี้ พี่น้องโอ้ย เห็ดละโงก
เอ้า
เห็ดโงก
<laughs>
นี่ครับ
สามดอกเนาะ
โอ้ สวยๆครับ อืม เสียงฝา สิหาได้ดนปานใดล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ อากาศคือบ่เป็นใจแท้น้อ เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับพี่น้องเห็ดผึ้งช็อกโกแลตนี่ อือดอกบักใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับไอ้ อ๋ออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดช็อกโกแลต งกเหลืองหน่อยครับ ดอกละค่ำ โอ้หมู่เดียวได้กำหนึ่งครับผม โอ้ขาหัก โอ้ยครับพี่น้อง งกเหลือง โอ้ย ดอกหนึ่ง อุ้ย อืม อืม มันหอมครับพี่น้องเห็ดเผิ่งเขานี่ ย่างเข้ามานี่ได้กินเลยครับ ถ้ามองได้เห็ดบาน อื้อหือ อุ้ยขากรอบนี่ สีดอก อุ้ย ขาอ้วนๆครับผม พี่น้อง อุ้ย แต่เขาบ่มาไต่ก่อนครับสีจังสีเลยครับ ดอกใหญ่เพิ่นอุ้ย โอ้ ขาอ้วนๆครับนี่อุ้ย พี่น้อง ไม่ลืมครับดอกบักใหญ่เลย อืม งามๆครับนี่ อุ้ยถือว่าออกคักเลยครับพี่น้องรอบนี้ อันนี้มาเล่มเอาครับเล่มเอาหมองเรือไต่เพิ่นนี่อยู่ในหกหกพี่ นี่ อุ้ย อืม นี่ เหลืออยู่ครับพี่น้องแถวนี้ ขายาวอยู่นี่แสดงว่าเขาไต่บ่เห็น ครับเห็นแต่หัวบุ้ย อุ้ยขา หายากครับผมเห็ดชนิดนี้ ไอ้พี่ดอกนึงพี่ดอกนึง พี่ครับเอ้ยเห็นแต่หัวดำๆครับผม อืม ครับพี่น้องมาหมุนปลาหก ดอกบักจ้อยเหลือเขา อุ้ยเฮ้ยมึงดีล่ะ ครับพี่น้องอยู่ในหลืบ
นั่นเด้ขาหนึ่ง
นี่ล่ะนี่
อืม
อุ้ย มันก็หกโพดครับ แต่ว่าเบิ่งดอกเห็ด อยู่ในหกหกนี่ งาม สวยๆงามๆครับผม ปาดขา อุ้ย พี่น้อง หกแห้ง โอ้ สอง ที่แรกเห็นดอกเดียวครับ นี่ สองดอกงามด้วยพี่ ใหญ่เลยอู้ อ๋อ ดอกงามๆครับนี่ โอ้ ดอกบักใหญ่ครับผม ถึงเขากำ โอ้ ขาพี่น้อง ใหญ่ๆเลยโอ้ โอ้ไก่เห็ดละโงกครับ ถ่ายรูปเอา ดอกครับ ตาดีเว้ย พี่น้องดอกใหญ่นึงอุ้ยเป็นแปลนเลยครับ อุ้ยไผเห็น เสียดครับแนวนี้ อีกดอกนึงครับ นี่โอ้ย สองตัวนี้ เสร็จโจร โอ้
โอ้ย
เป็นแปลนเลยเนาะ
ข้างทางเลย
หายากแท้ได้ จังได้จังหนึ่งนี่บ่เห็นครับผม หาใจเย็นอีหลีครับ ปาด โอ้ย เห็นแต่หัวครับพี่น้อง หัวเพิ่นอีกแล้ว โอ้กินหยาพี่เด้อพี่น้องเฮ็ดอันนี้หักกูจ่อย นั่น สามดอกเน้นๆ วนไปวนมาอยู่ครับพี่น้อง ปาดพี่น้อง เห็ดละโงกขาว ขาวโพดตัวนี้ อุ้ย ขาวคักขาวแน่ มีอยู่สองดอกครับนี่ ปาดใส่ครีมเอียงเนาะ เทิงท่าเทิงสีดด้วยนี่ครับขาวปานนี้ อุ้ย เห็ดละโงกเหลือง เตะไปผอมมาแจ๊กเนาะ แถวนี้เห็ดก็ออกหลายชนิดครับผม แต่ว่าบ่าวทิวบ่ค่อยได้มาดอก เห็ดเขาดงออกพุ่นละบ่าวทิวจังได้มาเลาะแถวนี้ คนมันหลายครับแถวนี้แต่ว่าเห็ดเขาดงนี่มันต้องใส่ฝีมืออีหลีครับแนมยากยากเลย ยอมรับแห่งตัวนี้ แดงขาลายครับ สองดอก ป๊อด อุ้ย ขา แบบใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ย สองครับ อื่นบานถิ่มแน่เนาะถ้าบ่เห็นเนาะ ครับท้องเพิ่น แสบขนาดเด้อ อืม พอได้เล่มอยู่ครับนี่ อื้อหือ ขาอ้วนๆครับผม ขาสั่นแต่ว่าอ้วนเนี่ย เห็นแต่หัวครับพี่น้อง แถวนี้ขาเหียนแห้ง พี่ อู้ตัวนี้ยาวนอนอยู่น้ำใบตองเลย อ่านไม่ดีดจ่อยโอ้ย อีกดอกหนึ่ง ออกอยู่ในหลืบพุ่น พุ่นดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ที่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ อุ้ย หายากปานใดโอ้ยคอหักแล้วตัวนี้ โอ้ยตึกเจาะครับ โอ้ยงามๆเลยครับ เหลือเสือเอาบักงามครับพี่น้อง โอ้ย เล่มมองเดียวท่านไปใส่อยู่ครับ ว่าสิมาไต่แล้วครับพี่น้องเมื่อคืนมุ้ยไผพามาบ่าวทิวก็หยาดแน่นี่ มาเล่มเอาก็ได้คือกัน พี่น้อง หรือปันไดล่ะจังสิหยังเขานี่ พี่ นี่บักหกหนึ่ง โอ้ยเห็นแต่หัวครับ เบิ่งนี่ โอ้ยจงไว้จงไว้เหลือก็เป็นบุญเท่าละ โอ้ย ขาเหียน หมวกแดงดงครับพี่น้อง เหลืออยู่ครับสามดอก แดงอองตองเลย โอ้ย สีงามครับขนาดครับนี่ แดงหลังแตกครับ โอ้ยขาสีสมดีขนาด พี่น้อง โอ้ย ถึงขาถึงดอกครับป๊าด ใหญ่แห้งโอ้ยท้องเป็นสีขาวครับ เห็ดผึ้งเขาดงใหญ่ เห็นแต่หัว อืม พอมองละดอกครับมือนี้ ใครแน่แต่ว่าได้เล่มอยู่ครับ อืม แดงดงอีกแล้ว โอ้ขีดหอดอยู่เทิงผู้เด้ครับพี่น้อง มันหักไก่พ่อลูกครับ ที่มันบานเป็นลอยดอกบานซะเลย บ่หูว่ามันสิออกคือปลาลางบ่ แถวบาวที่อยู่เก็บนี่เป็นปลาลางครับ เอองามแห้ง เห็นแต่ห้อยเขาเกี่ย มันเล่มเบิ่งอย่างเสยเนาะ เขาไปหาเห็ดหยังกันมื้อนี้คือบ่มาเคลียร์หม่องเก่า นี่ครับโอ้ย หุ่มใหม่แล้วครับนี่ แต่ว่าหุ่มนี่สีห่างๆครับกำลังเห็นดอกเดียว อ๋อพี่น้องโอ้ย ใหญ่เลยครับสองดอก โอ้ย พี่น้องเหลือเขาครับผม ดอกเดียวเธอเลย เฮ้ย พี่น้องเห็ดผึ่งเขาแค้นครับ โอ้ยแสบเธอได้นี่ อืมจุ่มใหญ่ๆเลย ด อุ้ย หอมหอมครับพี่น้องนี่เคยเห็นบ่ พี่น้องจำ หม่องนี้ได้บ่ครับ สุมือนี้มุนว่ามันเอียงมุนเบิดครับผม ที่นาพุ่นแล้วเนาะมาจอบใหม่ ครับอีกดอกหนึงครับ แน่นดีขนาดครับ บ่เคยได้เก็บหลายจักเทื่อครับพี่น้อง เบิ่งขา อู้ยกรอบแห้งเด้อครับเห็ดชนิดนี้ กรอบแห้งขนาดได้ มันหักออกบ่หลาย ดอกหนึ่งครับ อุ้ย มีหอดขี้น้อย ปกไว้ ว่ามันเฮ็ดผลไฟเนี่ยมาที่ไหนครับผม ตัวแต่กันครับพี่น้อง อุ้ย มันออกหลาย ผึ่งหวานครับ หวานแล้วมันนี้เนาะ โอ้ แดงขาลายตัวนี้ คุณนะขาเพิ่น โอ้ เรือเพิ่นครับผม โอ้ยดอกหักง่าย เห็ดน้ำอ้อยครับพี่น้องเห็ดเพิงน้ำอ้อยโอ้ยงามแฮงครับ บ่มักหยังดอกครับพี่น้องมักท้องเพิ่นนี่ สุดยอดแฮงเลยนี่ ความแซ่บความอร่อย แต่ว่าหลายคนอาจสิบ่เคยกินปานใดครับตัวนี้ หัวเหลื่อมๆนี่ครับผม อ่าน อู้ยดูดิล่ะดูดิล่ะ เอ้ย งามครับขนาดครับพี่น้อง มาเบิ่งทางพี่ขาเป็นขาเลย อืมเบิ่งทางนี่ครับ ขาบักยางใหญ่เลย อือหือ หัวเหลื่อมๆครับพี่น้อง แถวบ้านบ่าวที่อยู่เพิ่นเอิ้นเฮ็ดลังเหลือมได้นี่ครับนี่ เอ้ยแดงคาบอีกแล้ว อู้ขาเน่า เฮ้ย แม่นน้อง เพิ่งไข่ครับ สองดอก มันปืนคืนนี่สิ ใส่ไปตองครับผมเออ ห่มเพิ่นห่มเพิ่นแถวนี่ ขาใหญ่ๆครับนี่ แดงข้าง
โอ้ยมันได้จะเต็มตา
อีดอกนี่ โอ้ย มองๆเลยพี่น้อง
เท่าละอันเนาะ ขอเท่าละอันขึ้นไป ได้อยู่บ่
ได้อยู่ เหลือเสยพี่น้องครับ โอ้ย โอ้ยหมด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  หมดหลาย ปาด ปาดพี่น้อง <laughs> หาเห็ดจนส่งขาดครับ นั่งดูแห่งมันนี่ โอ้ย งามๆเลย มีอีกไหม <laughs> ออกหกโพดครับ เปิดเบิ่งจังเห็น นี่ดอกหนึ่ง จุ่มเดียวเต็มกำเลยครับมีแต่ดอกใหญ่ๆ ผึ่งไข่ครับ โอ้สองดอก โอ้ย พี่น้อง ขาโอ้ยขาเป็นจนพุยหมดเลย อืม ดอกหนึ่ง ขาใหญ่แห้งเห็ดหุ่มนี่ เต็มตาแล้วครับผม หาเล่มอีกเจ็กหน่อยก็เมื่อแล้วครับพี่น้องเห็ดเป็นไข่ อุ้ยสามดอก มันแต่เห็ดเผิงได้เหมือนนี้เนาะเห็ดละโงกก็ได้บ่ทันหลายอยู่ อ้าวพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งอีกอันนึง เก็บตัวนี้แล้วนี่ <laughs> เกือบเป็นเหยียบโอ้ย ยังก็สิมาออกข้างกันแท้ พี่น้องเอาอีกแล้ว มีแต่ดอกใหญ่ๆใหญ่กว่ากำปั้นอีก อืม เฮ็ดบาทในถออ้อมอ้อมโพดเลยครับนี่ โพดแห้งอุ้ย สองดอกครับขาบักใหญ่เลย ปาด เอาละครับพี่น้องในเวลากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ ปาดพี่น้องครับอู้ยหลายคักขนาดอ่อนซ่อนแห้งเนาะครับมื้อนี้เฮ็ด มีแต่เฮ็ดผึ่งครับพี่น้อง เน้นๆก็เป็นเฮ็ดผึ่งเขาดงละครับเฮ็ดผึ่งไข่เฮ็ดผึ่ง ตับเต่าบ่มี เฮ็ดลังเหลือมครับผมเฮ็ดตับเต่าบ่ได้ไปครับมื้อนี้แล้วก็เฮ็ดละโงกรวมๆครับผึ่งเขาแค้น เฮ็ดผึ่งเขาแค้นก็มีครับผม สองสามดอกนี่แหละ ถือว่ามานสุดยอดครับมื้อนี้เต็มกระตานักตึงๆเลยครับผมอุ้ยของแท้ขนาดเนาะ ครับผมก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับวันนี้บ่าวทิวขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ